เองอะราคาไม่ถึงหมื่นหรอก
พูดง่ายเนาะมันไม่ใช่ของแกไง
เว้นแต่ ในนั้นมีข้อมูลสำคัญจริงๆนะครับ
อ่ะใช่ค่ะคุณตำรวจในนั้นมีข้อมูลสำคัญอยู่ค่ะ
เอ๊ะแต่ในโน้ตบุ๊กของแกมันไม่ได้มีข้อมูลอะไรเลยนะ
พูดบ้าอะไร คุณตำรวจคะคือ ในโน้ตบุ๊กอะค่ะมันมีข้อมูลสำคัญของฉันเยอะมากเลยค่ะ
แต่ฉันจำได้ว่าในโน้ตบุ๊กแกเนี่ย มันไม่ได้มีข้อมูลอะไรเลยจริงๆ
<coughs> คุณผู้หญิงครับถ้าในโน้ตบุ๊กของคุณไม่มีข้อมูลสำคัญอะไรจริงๆผมไม่สามารถยื่นเรื่องให้มีการสอบสวนได้นะครับ
ฮะ
แต่ถ้าคุณมีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมมาแจ้งผมทีหลังแล้วกัน ขอตัวก่อนนะครับ
คุณตำรวจคะแล้วหลักฐานคุณตำรวจ โว้ย ทีเนี้ยพอใจแกหรือยังอะ
ก็ฉันแค่พูดความจริงแกจะมาโทษฉันทำไม
เฮ้ย เฮ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะ ฉันเอาคืนแน่ เฮ้ย
นี่แกเป็นใครอ่ะเออเขามาอยู่ในบ้านฉันได้ไง
กูเป็นผู้เช่าใหม่ของบ้านหลังนี้อีชมพู่มันให้กูมาเช่าต่อแล้วมึงกับกูเนี่ยต้องเป็นเพื่อนร่วมบ้านกันนะ
เป็นไปไม่ได้ ฉันจะโทรหาชมพู่ ฮัลโหลชมพู่ ทำไมแกไม่บอกฉันนะว่าแก คนแปลกหน้าเช่าบ้านอะ
ฉันต้องคุยกับแกก่อนเหรอก่อนหน้านี้แกก็เคยทำมาก่อนนะแล้วฉันถึงมารู้ทีหลัง
แต่ฉันเป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆจะให้มาอยู่บ้านกับผู้ชายสองคนแบบนี้มันไม่ปลอดภัยแกทำแบบนี้ไม่ได้นะ
โหปรินมีผู้ชายอยู่ในบ้านอ่ะแกถึงจะรู้สึกปลอดภัยไม่ใช่หรอนี่ไงแกก็ให้เพื่อนบ้านพวกนั้นน่ะมาอยู่เป็นเพื่อนแกแล้วกันนะ
มันไม่ใช่แบบนั้นสิ เอ้ยคือฉัน
เอ๊ะฉันน่ะเตือนแกไว้อย่างหนึ่งนะผู้ชายคนนั้นน่ะเขาเป็นนักเลงมาก่อนแกอย่าไปขัดใจเขาล่ะเขาเป็นคนที่เดาอารมณ์ไม่ค่อยได้ด้วยดิ
แกแกจะทำอะไรอ่ะ อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาออกไปอย่าเข้ามา
หลบไปดิ กูจะไปเยี่ยว
แต่งงานกับภรรยาที่มีเลือดนักสู้ความรู้สึกมันจะเป็นยังไง
แต่งงานแล้วเนี่ยควรเปลี่ยนนิสัยเสียๆสักทีฮะไอ้นู่นกินได้ไอ้นี่กินไม่ได้เลือกกินแต่ของดีๆอ่ะทำไมเด็กสมัยนี้มันเอาแต่ใจเหลือเกินนะ
จะให้หนูเปลี่ยนอะไรคะให้เปลี่ยนผัวใหม่ดีไหมหรือไม่แม่ก็ให้ลูกชายของแม แม่เนี่ยไปหาแต่งงานกับคนรุ่นเดียวกับแม่สิทำอะไรก็จะได้ไม่ขัดใจแม่
ไฟ ดูเมียแกทำแม่สิ
ตั๊กนี่แม่ผมนะคุณจะเอาชนะแม่ผมทำไมอะถอยให้แม่ผมสักก้าวไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ถ้าตักทนไปนานๆอาจจะทำให้เป็นมะเร็งเต้านมแล้วถ้าถอยเยอะไป ก็จะทำให้เป็นซีสต์ในรังไข่
นี่แม่ ใครบอกให้แม่หาเรื่องตั๊กก่อนนะระวังตั๊กตบตีแม่ล่ะแม่ทำแบบนี้กับตั๊กอะทำไมตั๊กต้องยอมแม่ด้วย
ไฟ
ทำไมผู้หญิงที่แต่งงานแล้วถึงมีแนวโน้มที่จะป่วยง่ายขึ้น
โบโบโบเออนั่นแหละนั่นแหละสวยสวยสวยติด โอ้ยไม่ติดผม
ไฟ ถังขยะมันเต็มแล้วเนี่ยฉันบอกให้คุณเอาไปทิ้งตั้งนานแล้วคุณก็แต่บอกว่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งตอนตอนนี้เนี่ยมันเน่าจนเหม็นแล้วเนี่ย
ไปทิ้งตอนนี้หรือว่าทิ้งพรุ่งนี้เช้ามันก็เหมือนกันนั่นแหละ ไม่ มันไม่เหมือนกันนี่หว่าถ้าเราไม่เอาไปทิ้งตอนนี้ตั๊กก็จะรู้สึกไม่ดีและเก็บไปคิดก่อนนอนทำให้นอนไม่หลับจนมีภาวะซึมเศร้าได้ ที่รักผมขอโทษนะอย่าโกรธผมเลยนะเดี๋ยวผมเอาไปทิ้งตอนนี้เลย
ไข่มุกยินดีด้วยนะที่สอบติดมหาลัยแล้วอะ
โทรศัพท์ใหม่ พี่สะพ้ายทำไมพี่ซื้อรุ่นนี้ให้หนูอ่ะหนูไม่เอาอ่ะหนูจะเอา ไอโฟน สิบหกอ่ะ
นี่มันก็ ไอโฟน เหมือนกันนะ
มันจะไปเหมือนได้ไงเล่าไอ้รุ่นนี้มันตกรุ่นไปแล้วหนูจะเอา Apple รุ่นล่าสุด
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยพี่เอาเครื่องนี้ไปเปลี่ยนแล้วซื้อเครื่องใหม่ให้นะ
ไม่เอา หนูจะเอาวันนี้อ่ะแม่ พี่ต้องไปซื้อให้หนูเดี๋ยวนี้เลยนะ
ใช่รีบไปสิ
นี่ไข่มุกพูดดีๆกับพี่สะใภ้ไม่เป็นเหรอ
คุณช่างมันเถอะยังไงไข่มุกสอบติดมหาลัยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ
ไม่ได้ตักโดนเอาเปรียบแบบนี้ถ้ายังต้องทนอารมณ์เชิงลบเหล่านี้ก็จะสะสมอยู่ในเต้านมแล้ววิ่งเข้าไปในกระเพาะและรังไข่สุดท้ายจะทำให้เป็นโรคซึมเศร้า
ได้ อยากได้แอปเปิลใช่ไหมเอาไปสิเอาไปเลย
นี่นี่ไฟทำอะไรเนี่ยฮะ
ไอ้ไฟทำไมแกกับเมียแกต้องรุมหัวกันรังแกน้องด้วยวะ
ไม่ได้เรียกว่ารังแกสักหน่อยเขาเรียกว่าหาเรื่องโดนเองต่างหากล่ะ ที่ผมกำลังสอนน้องอยู่นะว่าต้องทำตัวยังไงอ่ะ นี่ถ้าไปทำแบบนี้กับคนอื่นนะโดนหนักกว่านี้อีก
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเมียแกถึงกล้าดุแม่เราอ่ะก็เพราะว่าแกยอมแบบนี้ไง
ผมเอาใจเมียผมแล้วมันทำไมเหรอ ก็ยังดีกว่าพี่สะใภ้อ่ะ ทนไปซะทุกอย่าง จนได้เข้าไปนอนโรงพยาบาลอ่ะ
คุณหมอครับ เมียผมเป็นอะไรทำไมหายใจไม่ออกอ่ะ
ระบบทางเดินหายใจติดเชื้อค่ะ คนที่มีอาการโกรธมากๆเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ซะส่วนใหญ่ แต่สิ่งที่อันตรายที่สุดเนี่ยคือตอนนี้คุณซีเป็นมะเร็งต่อมไทรอยด์นะคะ ผู้หญิงเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคทางอารมณ์ค่อนข้างสูงนะคะ ยิ่งเวลาโกรธแล้วเก็บไว้คนเดียวก็จะส่งผลเสียต่อร่างกาย บางคนก็เป็นซีสต์ในรังไข่ บางคนก็เป็นโรคมะเร็งลำไส้ แต่สิ่งที่ร้ายแรงที่สุดเนี่ยก็คือโรคที่คุณซีเป็นอยู่ตอนนี้นะคะ อนาคตเนี่ยหมออยากให้คุณสามีทำให้คนไข้มีความสุขมากกว่านี้นะคะ สภาวะทางอารมณ์จะได้ดีขึ้น
มันคงไม่เกี่ยวกับความโกรธหรอกมั้งครับคุณหมอ
แต่ผลตรวจครั้งก่อนเนี่ย พี่สะใภ้สุขภาพดีกว่าฉันอีกนะ
แล้วพี่สะใภ้แกโกรธง่ายขนาดนี้พี่ต้องทำไง
คุณไม่เคยรู้เลยเหรอว่าที่ฉันโกรธเพราะอะไรอ่ะ
เออมาเลยมาเลยมาเลยเออบวกบวกบวกเข้าดิบวกเข้าดิเข้าเลยตอนนี้แหละเออ เออนั่นแหละนั่นแหละ
คน ทำไมคุณถอดรองเท้าแบบนี้อ่ะแล้วถุงเท้านี่อีก ทำไมคุณไม่ทิ้งขยะดีๆ
แป๊บหนึ่งเว้ย นี่ถ้าคุณจะให้ผมเอาขยะไปทิ้งเนี่ยทำไมไม่เอาถุงดำมาให้ผมอ่ะ
เรื่องแค่นี้เนี่ยยังต้องให้ฉันทำอีกเหรอ
ถ้าคุณคิดว่าผมทำไม่ได้เนี่ยงั้นคุณก็มาทำเองเลย นับวันนี่บ่นเรื่อยๆไม่หยุดไม่พักเลยน่ารำคาญว่ะ เออมาเลย
โอ๊ย วันนี้หนูไม่อยากกินข้าวอ่ะอยากกินเค้กมากกว่า
ทำตอนนี้ไม่น่าทันแล้วอ่ะเป็นกลางคืนได้ไหม
ไม่เอาไม่เอาอ่ะก็หนูอยากกินตอนนี้นี่
รีบไปทำซิ
อ้าว ยืนนิ่งทำไมล่ะรีบไปสิ
พี่สะพ้ายเสร็จหรือยังเนี่ยเร็วๆหน่อยสิ
อุ้ยตลกอ่ะพี่พลอย
คนวันนี้ฉันปวดท้องมากเลยอ่ะฉันขอพักสักแป๊บหนึ่งนะแล้วก็ให้คุณไปรับลูกให้ฉันหน่อยสิ
อืมอีกแป๊บเดี๋ยวไป
อย่าลืมเด็ดขาดเลยนะคุณ นี่คุณ ฉันบอกให้ไปรับลูกนี่มันกี่โมงแล้วทำไมคุณไม่ไปรับลูกสักที
คุณเป็นบ้าอะไรเนี่ยฮะผมแค่นอนแป๊บเดียวเอง ทำไมเหรอคุณเก่งมากคุณก็ไปรับเองสิ
ถ้าลูกเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยคุณมีปัญหากับฉันแน่
นับวันเนี่ยคุณยิ่งเหมือนคนบ้าแล้วตัวไหม
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
ดังนั้นการโกรธอ่ะจะทำให้เราป่วยง่ายแล้วทำไมผมต้องบอกให้ภรรยาผมต้องทนด้วยล่ะ เดี๋ยวก็เป็นเหมือนพี่สะใภ้อ่ะ เป็นโรคทางเดินอาหารทนเยอะยอมเยอะเดี๋ยวก็เป็นซึมเศร้าอีก โกรธเยอะก็เป็นซีสต์ในรังไข่ ก้อนเนื้อในลำไส้สุดท้ายก็ต้องไปนอนโรงพยาบาล ที่รักต่อไปเนี้ยไม่ว่าจะเจออะไรจะโดนด่าหรือว่าจะโดนรังแกอ่ะ อย่าเก็บไว้ในใจนะ พูดมันออกมาได้เลย
จริงๆเนี่ย ขอแค่คุณเข้าข้างฉันแบบนี้เนี่ย แค่นี้ฉันก็รู้สึกดีแล้วค่ะ
นี่ทุกคน ผมจะบอกอะไรให้นะ อย่ามาหาเรื่องเมียผมอีก อย่าทำให้เมียผมต้องโกรธ ไม่อย่างนั้นน่ะอย่าหาว่าผมไม่เตือน นี่ไข่มุก ยังไม่รีบขอโทษพี่สะใภ้อีก ขอโทษพี่สะใภ้เดี๋ยวนี้
ขอโทษค่ะพี่สะใภ้ เอา coconut milk สักครับ เอาของที่แพงที่สุดในร้านมา เอานี่ไปไม่ต้องทอน
เออ เด็กเขาแค่พูดเล่นนะคะ
พูดเล่นอะไร เงินแค่นี้มันก็เป็นแค่เศษตังค์เท่านั้นแหละ ไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลย
เติร์ด จะไม่มีประโยชน์ได้ไงอ่ะเงินก็คือเงินนะ
เด็กสมัยนี้ไม่รู้จักคุณค่าของเงิน โตมาในยุคที่การใช้เงินเป็นเรื่องง่ายมาก
เร็วๆดีจะแพ้แล้วเร็วๆ โอ๊ยแพ้แล้วเนี่ย
เติร์ดนี่เติมแกไปพันห้าเลยเหรอพันห้านี่ค่าข้าวบ้านเราทั้งอาทิตย์เลยนะ
ในแม่บอกว่าในวันเกิดอะเติร์ดอยากได้อะไร แม่ก็ต้องซื้อให้ไง แล้วทำไมแม่มาว่าเติร์ดล่ะ
นี่เติร์ดแม่ไม่ได้ว่าอะไรลูกเรื่องที่เติมเกมเลย แต่แม่อยากให้ลูกแบ่งเงินไว้ใช้บ้างไม่ใช่เติมเกมทั้งหมดแบบนี้แล้วดูเล่นเกมดูคะแนนวิชาภาษาอังกฤษสิได้น้อยมาก เอาเวลาที่เล่นเกมแบบนี้เนี่ยมาฝึกภาษาอังกฤษดีกว่าไหมฝึกกับแอป ไฟว์ วัน Talk แอปเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์สำหรับเด็ก เรียนกับครูต่างชาติตัวต่อตัวเลยนะ หลักสูตรของเขาเนี่ยออกแบบมาให้เหมาะกับทุกช่วงวัยแถมมีเกมให้เล่นอีกด้วย และที่สำคัญนะลูกแอปเนี้ยดาวน์โหลดฟรีแล้วทดลองเรียนฟรีอีกด้วย เดี๋ยวแม่จะเอาให้ดู นี่ ดูสิ เอ้าเติร์ด ไป
เอาหมดนี่เลยครับ
ครับ เติร์ด พ่อมันเยอะไปนะอยู่บ้านแบบนี้เต็มเลยอ่ะพ่อว่าเลือกเฉพาะที่จำเป็นดีกว่า
แต่มันก็จำเป็นทั้งหมดอะ
พี่เติร์ดแม่ให้แค่ตัวเดียว
แม่ไม่อยากซื้อให้ผมเหรอ งั้นพ่อซื้อให้ผมหน่อย ซื้อให้ผมหน่อย โอ้ยพ่อซื้อให้ผมหน่อยสแกนก็เสร็จแล้วพ่อซื้อให้หน่อย
โอเคพ่อซื้อให้ก็ได้ เอาหมดนี้นะครับเดี๋ยวสแกนจ่ายนะครับ
ไปขึ้นรถกลับบ้านกันลูก
ทำไมพ่อกับแม่ไม่มีปัญญาขับรถหรูๆบ้าง ขนาดพ่อของเพื่อนเติร์ดอ่ะเขายังขับรถเบนซ์เลย แล้วดูรถเราดิ กระจอกมาก
นี่เติร์ดทำไมพูดแบบนี้อ่ะคิดว่าเงินมันหาง่ายมากหรือไงอ่ะแล้วรู้หรือเปล่าว่ารถมันราคากี่บาทอ่ะมีรถให้นั่งก็ดีมากแค่ไหนละรู้ป่าวว่าเงินมันหายากอ่ะ
ถ้ามันยากอ่ะทำไมคนอื่นทำได้ล่ะ พ่อกับแม่ไม่มีความสามารถมากกว่า เออ อาทิตย์เนี้ยเติร์ดขอเงินห้าร้อยบาทด้วยเติร์ดจะไปงานวันเกิดเพื่อนไปกินบุฟเฟ่ต์
ฮะ ตัวแค่นี้กินบุฟเฟ่ต์ตั้งห้าร้อยคิดว่าพ่อกับแม่หาเงินง่ายขนาดนั้นเลยไง
พ่อกับแม่มีหน้าที่หาเงินให้ผม ง่ายไม่ง่ายมันเกี่ยวอะไร เพื่อนในห้องเรียนเติร์ด